ขาเท่านิ้วนางสี่ข้างอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวเท่านี้ฝ่ามือยาวเท่านี้นะแต่ผอมประมาณเนี่ย4 นิ้วเนี่ย เล็กมากแต่ตอนนี้ตัวใหญ่เท่าลักกี้อ่ะ อายุ8-9 ขวบแล้ว แก่แล้วแต่ยังฟิต นั่งนอนมองหน้ากันน่ารักเนาะ
บ้านอากุ้งบ้านอากุ้งไปก็มีพันธุ์อะไรไม่รู้
อ่ะคุ้ม
ชื่อไอ้เสือ
มาเสือนะ
โหด เท่ดี
โหดไหม
แถวบ้านอะตรงตลาดนัดหลังบ้านอะ จะมีลุงแก่ๆคนนึงเขาชอบขับรถเขาจะแบบเป็นเหมือนแบบรถหรูๆอ่ะรถยี่ห้อดีๆอ่ะแต่เป็นรุ่นเก่าๆอ่ะ แล้วเขาก็จะเปิดหน้าต่างแล้วหมาเขาอ่ะ ไม่เหมือนหมาเลยเหมือนหมีอ่ะแล้วตัวใหญ่มากอ่ะ แบบเหมือนหมีแบบหัวฟูๆแล้วก็จะโผล่หน้าออกมาแล้วก็ขับรถผ่าน
ข่าวต่อ
เอาละ
หลังจากมองหน้ากันจนแบบว่าโอเคเธอตกลงใจนะอะไรอย่างนี้
สแม็กดาว
ก็เลยลุกขึ้นมา เต็มที่กับชีวิตนะ
อืม